ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วนประกาศพื้นที่สีแดง สิบ จังหวัดรับมือคืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ กับวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม โดยล่าสุดในวันนี้ เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก พื้นที่สีแดง สิบ จังหวัด และพื้นที่สีเหลือง สิบสาม จังหวัดเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง โดยแสดงแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันอังคาร จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันพุธ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬ ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลยขอให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนดังกล่าว ระมัดระวังอันตราย จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยหากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ